สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้นะครับผมตุ้ยแมดทอยนะครับ มีของเจ๋งๆนะครับ เด็ดๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ เขามีชื่อว่าเจ้าตัว EXVACATOR นะครับผม ก็คือเป็นรถแมคโครไซส์ยักษ์นะครับผมไซส์ใหญ่นะครับผม ซึ่ง นอกจากงานสเกลที่มากับความสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องคนขับนะครับ บันไดข้างๆนะครับผม แล้วก็งาน ที่เรียกได้ว่าสีนะครับ ไม่ใช่ว่าสีเหลืองล้วนๆมาเลยนะครับ แต่ว่าตัดด้วยลายดำนะครับผมซึ่ง ดูแล้วสวยงามกว่าเวอร์ชั่นก่อนๆเยอะมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับผม แต่ไฮไลท์ที่เด็ดเลยนะนี่ว้าวว้าวนี่ เขามีตัวนี้ให้เลยนี่ตัวคันบังคับนะครับผม เขามีตัวคันบังคับให้เลยก็คือว่าเราสามารถแทนที่เราจะกดเป็นรีโมทธรรมดานะ เราก็สามารถที่จะบังคับนะฮะเหมือนรถจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าสวยงามครับ แบบนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้ มากมายเลยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังบังคับได้อย่างอิสระได้ดังใจเลยนะครับ เดี๋ยว แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาแกะมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกันเลยแล้วกันนะ นะครับผมออกมาให้หมดแล้วนะครับผมเราก็สามารถ จะเห็นได้ว่างานเนี่ยเขาสวยมากเลยนะ ผมจะชอบมากๆเลยนะครับ ในช่วงของช่วงแขนของเขานะครับ ช่วงแขนเนี่ยดูเขาจะทำสีเป็นไฮดรอลิกหลอกด้วยนะ ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงไฮดรอลิกหลอกตรงช่วงแขนนี่นะครับ สวยงามครับงานละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้างในนี้มีอะไรกันอีกนี่เราแกะออกมานะ ว้าว มีตีนตุ๊กแกด้วยครับผม จุดสุญญากาศนะครับ ตรงใต้ฐานนะครับ โอเค นี่ โอ้โหย นี่มันจำลองการขับรถจริงมาเลยนะครับเนี่ย ดูสิ ว้าว มีปุ่มอะไรมั่ง ตักขึ้นตักลงนะครับ ยกแขนขึ้นยกแขนลงนะครับ นี่ ก็ option นะครับ ตัวนี้ โอ้โหย เจ๋งอะดูดิ แยกนี้เลยอะมีปุ่มนี้อีก แล้วก็มีปุ่มนี้อีก นี่ อันนี้ทำอะไรกันมั่ง ยังไม่พอนะนี่ เห็นไหม มีปุ่มตรงนี้ด้วยนะ ตรงรีโมทไกลปืนนี่ด้วยนะ เนี่ย โอ้ถือว่าไฮเทคมากๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูดิ อือหือ แล้วก็มีเสาอากาศรีโมทอะไรเนี่ยให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่า ได้อารมณ์มากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวดูข้างข้างไหนดูข้างใต้ดิ โอ้โหติดหนึบเลยครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะ อ๋อตัวนี้ก็เราต้องใช้ไขควงนะครับเดี๋ยว หาไขควงก่อนนะ โอเค ก็ขันออกมาแล้วนะครับ อ่าตรง ตัวบังคับเนี่ยนะครับผมก็ใช้ถ่านอยู่ สามก้อนนะครับผม สามก้อนนะ ครับผมหลังจากที่เราได้ใส่ถ่านไปแล้วนะครับเราก็จะมาปิดฝากันนะครับผมปิดฝากันแล้วก็ เดี๋ยวเรา มาดูที่ตัวนี้บ้างนะนี่ ดูรวมๆนะครับผมก็ถือว่า สวยงามมากๆครับสังเกตดูนะครับคุณภาพพลาสติกนะครับเขาจะเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส นะครับผมจะ พูดง่ายๆว่าพลาสติกเนี่ยเป็นระดับโมเดลนะครับแล้วก็งานเนี่ยจะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเวอร์ชันก่อนๆในพลาสติกก็จะบางกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะทำเป็นงานประประเภทว่ารถโมเดลแบบเต็มตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า สามารถบังคับได้ครับเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ถือว่า ตัวนี้เด็ดมากๆครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือเป็นตัวใส่แบตเตอรี่นะครับผม โอเคใส่แบตเตอรี่นะครับก็ หลังจากนั้นเราก็โอเคอยู่ในนี้ นี่นะครับผมก็เป็นแบตเตอรี่เท่าไหร่เอ่ย อ่า สี่จุดแปด โวลต์นะครับผม ก็เป็นไซส์ของ รถแมคโครไซส์ใหญ่เกือบทุกรุ่นจะเป็นแบตเตอรี่ไซส์ประประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เราใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนี่ นี่แกะสดๆร้อนๆเลยนะคือพูดง่ายๆว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตอะไรเลยนะครับผมของเพิ่งมาสดๆคือ สดจริงๆฮะลงจากเครื่องมาก็ปั๊บ แกะมาดูกันเลยรีวิวกันเลยใจร้อนครับผมไม่รอชาร์จแบตด้วยนะ แต่จริงๆเราต้องไปชาร์จก่อนนะครับผมชาร์จก็ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับให้แบตร้อนก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ นี่ แล้วก็นะครับเพื่อโอเค ครั้งแรกทาอะไรเอ่ยอันนี้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับผม on ตัวนี้แล้วก็หลังจากนั้น ก่อนจะบังคับนะครับผม อุ้ยตื่นเต้นครับอุ้ยมือสั่นอุ้ยไปไม่ออกเอ้ย หยุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะอ่ะดีขึ้นแล้วครับผมโอเค เฮ้ยโอ้โหย อันนี้ทำอะไรอ่ะอันนี้ นี่ขึ้นลง ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังนี่เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคก็ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย โอ้โหปุ่มปุ่มตัวนี้นะ ตัวนี้นะ คือขึ้น นี่ สุดยอด ว้าว นี่นวัตกรรมแห่งยุค นี่ ปุ่มนี้อะไร ไหนกดดูสิ ว้าว โอ้โหย อือหือ สุดยอดมากครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ ว้าว นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอด นี่ สังเกตดูดีๆนะ เสียงเฟืองเขาจะนิ่มมากๆเลยนะครับ นี่ เสียงเฟืองนิ่มมากๆเลย แล้วก็ นี่แบบนี้เลยนะ เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวา โอ้โห นี่เหมือนขับรถจริงเลยนะ เอาทวนอีกทีนึงนะ ปุ่มนี้นะ คือซ้าย ซ้ายขวา หมุนซ้ายขวานะครับ นี่ สุดยอดอะราคาเนี้ย แต่ว่าเขาให้มาแบบครบเลย โอ้โหย โอ้โหย กดได้ทั้งสองปุ่มเลยนะ บนก็ได้ล่างก็ได้ โอ้โหยดูดิ นี่ สุดยอดมากครับ ก็ สังเกตดูนะว่าถ้าถ้าเทียบกับขนาดตัวผมนะ เนี่ยก็คือก็ถือว่า ใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ยดูนะ โอเค ก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับผม นี่ก็เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าทีเด็ดมากๆเลยนะครับ จากตุ้ยแมดทอยนะครับ ร้านตุ้ยแมดทอยนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะ โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ตามนี้ฟาบนี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับผม อ่า ก็ ผมก็ จะบอกกระซิบบอกนิดนึงนะ ว่าเห็นอย่างนี้นะ นี่กล่องนะกล่องมาเริ่มเลยนะครับ นี่กล่องมาเริ่มเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเปิดตัวนะครับผมกับลูกค้านะครับผมเจ้าของ ทีเด็ดนะครับผมแมคโครคันแรกในประเทศไทยนะครับผม ขอเปิดตัวลูกค้าคนแรกของแมดทอยณบัดนี้ปั๊ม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 สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อสังวรครับ
พี่สังวรนะครับผมพี่มาจากที่ไหนครับ
ครับผม รามอินทราครับ
ว้าวมาจากรามอินทราลูกค้ารามอินทรานี่เยอะมากครับ ก็ อ่าทำไมพี่ถึงเลือกแมคโครคันนี้ครับผม
ชอบมาครับ
ชอบชอบในในความโดดเด่นที่ตรงไหนครับ
ชอบ ทั้ง รีโมททั้งตัวเครื่องอะครับ
อืมทั้งรีโมททั้งตัวเครื่องใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็เรื่องราคาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับออปชั่นขนาดนี้
ราคาถือว่าโอเคครับผม
อืมครับก็แล้วก็พี่รู้จักร้านแมดทอยจากที่ไหนครับ
ดูที่ดูที่เว็บครับเว็บแมทตุ้ยแมดทอยครับ
โอ้ครับตุ้ยแมดทอยนี่ที่เขาหน้าตาดีๆหน่อยใช่ไหมครับหล่อๆนิดนึงนะ
ครับครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคก็ยังไงต้องขอบคุณพี่สังวรมากๆครับนี่ผมจะมีผู้ชมเห็นอย่างนี้นะครับผมว่ารถคันนี้พี่สังวรเขาไม่ได้ซื้อแค่คันเดียวนะครับผม
ครับ
วันนี้นะครับผมเขาขับรถมาจากรามอินทราเพื่อมาจัดเต็มปั๊มปั๊มปั๊มนี่มีคันนี้ด้วยครับ ลาวาครับผมนี่ลาวาครับนี่พี่สังวรเขาจัดเต็มเลยนะครับผมสองคันเลยนะครับวันนี้นะครับผมนี่ ลาวาคันนี้ก็อยู่ที่ หมื่นกว่าบาทนะครับผมเป็นรถที่ เอาไว้แข่งนะครับผมใครมาท้าแข่งบอกได้เลยครับลาวาจัดให้ครับแข่งได้หมดนะครับคันนี้หมื่นกว่าบาทแบต LiPo สองก้อนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็แรงมากๆครับ พี่สังวานจะไปแข่งกับใครครับ
ไม่ครับเอาไว้เล่นชอบชอบ
โอ้โห เขาเน้นความชิวๆครับผมคือเอาไว้เล่นคลายเครียดครับแต่ว่าความแรงธรรมดาก็ธรรมดาไปครับดังนั้นก็ต้องเป็นลาวาครับถึงจะแรงถูกใจพี่สังวานใช่ไหมครับผม
ครับผม
คันนี้พี่สังวานจะเน้นกระโดดหรือว่าเน้นลุยทางฝุ่นหรือว่าลุยทรายลุยอะไรครับ
ไม่วิ่งวิ่งบนถนนเนี่ยครับหน้าบ้านหน้าบ้านในซอย
อ๋อแต่ว่าต้องเน้นแรงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับต้องแรง
แล้วก่อนหน้านี้เล่นบิ๊กฟุตคันไหนมาก่อนไหมครับ
มีครับเล่นแต่มันไม่ไม่ไม่มัน
ไม่มันใช่ไหมครับพอมาเจอความแรงลาวาเป็นไงบ้างครับ
ไม่มันไม่มัน ครับโอ้โหถูกใจครับ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับ ลาวาคันนี้นะครับอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะเพราะว่าภูมิใจมากๆกับความแรงของลาวานะครับผมก็ ลาวาเวอร์ชั่นใหม่ที่ผมขายปัจจุบันนี้นะครับที่พี่สังวานเขาจัดให้อีกนะครับก็ นี่ มีนี่นะครับผมเครื่องชาร์จดิจิตอลนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผม ในเซตนะครับผมเป็น combo set นะครับผมอย่างกับ อาหารจานด่วนเลยนะนี่มีชุด combo set นะครับผมก็เป็น Spark นะครับผมจากคาเซโมโต้นะครับจากแฟลตโดยตรงนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดมากๆครับไม่ธรรมดาครับนี่เวลาเราชาร์จแบตนะครับก็ จะถนอมไฟแล้วก็อะไรได้เยอะแยะมากมายครับทำให้แบต LiPo เราไม่ระเบิดนะ ถ้าเครื่องชาร์จถูกๆเราอาจจะกลัวแบต LiPo เราระเบิดได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้จบเลยสบายครับไม่ต้องกลัวนั่งกลัวระเบิดเพราะว่าเขาวัดสุขภาพของตัวแบตได้นะครับถ้าแบตร้อนเกินหรือว่าไฟเต็มอะไรเขาตัดให้เลยนะเจ๋งมากๆครับ แล้วก็ แน่นอนครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับสำหรับลาวากันน้ำแล้วก็แบตมอเตอร์ brushless พร้อมแข่งนะครับผมหรือจะเล่นชิวๆหน้าบ้านแบบพี่สังวานก็ได้นะครับ โอเคยังไงวันนี้นอกเรื่องมาเยอะละก็ถือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับของเล่นเจ๋งๆนะครับยังไงก็ติดต่อกันมาได้เลยละกันนะครับผม ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมตุ้ยแม่ทอยนะครับผมแล้วก็พี่สังวานนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงผมขอตัวลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บายบายสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแม่ทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด นี้ ปล่อยแล้วก็ค่อยยกขึ้น บินได้สบายครับ ก็ถือว่าเป็นลำใหญ่แต่ยังบินได้ขนาดนี้สุดยอดเลยนะ บินในที่แคบอย่างเงี้ยครับ สบายครับตัวนี้ได้ใช้ได้อยู่